สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรักไตรมาสที่สองนะคะ เมษาพฤษภามิถุนาของชาวราศีกันย์นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาถึง ยี่สิบสอง กันยายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีนี้ก็ดูได้เช่นกัน สำหรับพื้นฐานดวงในสามเดือนนี้ของชาวราศีกันย์นะ ไพ่ได้ไพ่ห้าดาบเข้ามา การได้ไพ่ห้าดาบนี่หมายถึงว่าคุณปิดกั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากๆนะคะ คุณไม่เชื่อในความรักเลยอาจจะเพราะว่าในอดีตคุณยังคาราคาซังกับความรักที่มันไม่ดี ความรักที่มันฝังใจ มันทำให้มันยังวนเวียนนะคะ ทำให้ยังวนเวียนในความคิด ความรู้สึกที่มันขยาด มันเลยทำให้คุณแบบได้ทั้งแฮงแมนเข้ามาเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณยังรู้สึกหยุดนิ่ง แล้วก็ยังอยากที่จะเป็นอิสระ ยังอยากที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่า ยังไม่อยากที่จะทำอะไร แล้วในช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงของการที่ปูคิดว่าคุณน่าจะงานเยอะงานหนักด้วยนะคะงานเยอะงานหนักงานยุ่งงานวุ่นวาย มันเลยทำให้คุณไม่อยากที่จะแบบเอาเวลาไปเสียหรือตามหาความรักที่มันจริงใจความรักที่ดี หลายคนนะคะ ปูมองว่าก่อนหน้านี้ น่าจะเจอกับความรักที่มันแย่มากๆ มันแย่จนขนาดที่ทำให้คุณรู้สึกปิดใจ แล้วก็ตั้งอคติในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็แบบปิดกั้นตัวเอง ปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ปิดกั้นทุกคนที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ คุณให้ความเป็นเพื่อนได้ ให้ความแบบสนิทสนมได้ แต่ถ้าจะให้พัฒนาถึงขั้นไปเป็นมีความรัก ไปความสัมพันธ์ที่มันจริงจังอ่ะ คุณก็ปฏิเสธนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างในช่วงเวลาเนี้ย มันเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นในชีวิตคุณ มันอาจจะกำลังจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบเพิ่งเกิดขึ้น อาจจะเรื่องของงานที่มันเยอะขึ้น หรือแบบธุรกิจส่วนตัว หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกว่าเออคุณขอไปโฟกัสในเรื่องนั้นดีกว่า แล้วคุณก็ไม่อยากที่จะแบบพูดง่ายๆว่า เข็ดในเรื่องความรักมากๆ จนทำให้แบบไม่อยากที่จะเปิดใจให้ใคร หรืออยากไม่อยากที่จะทำอะไรให้ใครเลยนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่คนโสดก่อน อุ๊ฟ คนโสดเลือกไพ่กลางนี้นะคะ คนโสดในสามเดือนนี้ชาวราศีกันจะเป็นยังไง คนโสดราศีกันในสามเดือนนี้จะเป็นยังไง เออ ก็เรียบเรียงประโยคผิดนะคะ ไฮโรเฟนเข้ามาแล้ว อือฮึ The Lover Queen of Pentacles Three of Cups Two of Swords จริงๆมีคนเข้ามา อืม นะคะ สำหรับคนโสดชาวราศีกันย์ปูบอกได้เลยว่ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามา แต่ว่าด้วยความที่คุณปิดใจนะคะ ด้วยความที่คุณรู้สึกปิดใจ คุณไม่อยากที่จะแบบไปโฟกัสในเรื่องของความรัก หรือคุณ เรียกว่า เข็ดขยาดในเรื่องความรักมาก่อนหน้านี้ทำให้คุณรู้สึกแบบ ไม่อยากที่จะ มีแฟนเลย แต่ว่ามันก็มีใครสักคนหนึ่งเข้ามานะคะ คนคนนั้นอาจจะรู้จักผ่านจากการทำงาน หรืออาจจะเป็นหัวหน้างาน หรือคนที่คุณต้องเข้าไป ประสานงานด้วยนะคะ หลายคนทำงานร่วมกัน มันจะมีการที่พูดคุยกันรู้สึกถูกคอ เพราะว่ายังไงซะสามเดือนนี้ได้ The Lover กับสามถ้วยเข้ามาเนี่ย มันก็ยังเป็นอะไรที่แบบว่า เออ เป็น เป็นความรักที่ ที่มันรู้สึกสุกงอม มันรู้สึกหวาน รู้สึกสวีท รู้สึกเป็นแบบ เออ ชุ่มชื่นหัวใจเนาะ แต่ทีนี้อยากให้ดูในเรื่องของการที่เขาแบบแบบเขาแอบมีใครบางคนซ่อนไว้หรือเปล่าด้วย เพราะว่าใน The Lover กับในสามถ้วยเข้ามา มันก็ยังเป็นความรักที่แบบโอเคแหละ ภายนอกมันดูดี แต่ว่าข้างในเนี่ยมันเหมือน เหมือนจะมีตัวเลือกอยู่นะ ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขานะคะ เพราะฉะนั้น ประกอบกับอดีตที่มันเคยเกิดขึ้น ทำให้ชาวราศีกันย์คนโสดเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบยังปิดใจนะคะ ต่อให้เจอใครสักคนเข้ามา แล้วก็ ยังอยากที่จะพัฒนาแค่ไหนเนี่ย คุณก็ยังลังเลอยู่ การได้ไพ่สองดาบเข้ามาเนี่ย คุณลังเลมากๆนะคะ คุณไม่อยากที่จะแบบเสียเวลากับความรักที่มันไม่ใช่ หรือไม่อยากที่จะมีความรักเลยในช่วงนี้ ยิ่งได้ Hierophant เข้ามายังเป็นลักษณะของการที่แบบว่า เออ ช่วงเวลานี้ขออยู่คนเดียวไปก่อนละกัน ยังไม่อยากที่จะมีความรักอะไร ขอไปโฟกัสในเรื่องของงาน ในเรื่องสิ่งที่จะต้องทำนะคะ ใน Queen of Pentacles เข้ามา คุณรู้สึกว่าช่วงเวลาเนี้ยเป็นจังหวะที่คุณสามารถ อยู่คนเดียวได้ อยู่คนเดียวได้ดี แล้วก็เป็นอะไรที่ เออ มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีดิ้นรนหาความรักอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวคุณเองคุณก็รู้สึกว่าชีวิตตัวเองอ่ะดีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปสั้นๆอ่ะ สำหรับชาวคนโสดอ่ะ ผมมองว่ามันมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาทำความรู้จักกับคุณแหละ แล้วก็ยังอยากที่จะ จีบคุณชอบคุณ แล้วคุณก็รู้สึกดีกับการที่จะได้ออกไปออกดงออกเดทไปกินข้าวดูหนังอะไรกับเขา แต่ถ้าจะให้พัฒนาไปถึงความสัมพันธ์ที่มันเป็นแฟน หรืออะไรที่มันจริงจังเนี่ย ผมคิดว่าคุณยังไม่ได้เปิดใจขนาดนั้นนะคะ อืม เอาแล้วเข้าเข้ามาบอกว่า forgiving and learning Let go of control issue และ past life relationship นะคะ ลืมอดีตไปเถอะ อืม นะคะ ลืมอดีตไปก่อน เพราะว่า เออมันจะมีไพ่ Six of Cups เข้ามาเนี่ย ปูคิดว่าคนเก่าๆ อาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ ได้ past life relationship ด้วยเนาะ มันก็หมายความว่า อาจจะมีคนเก่าๆที่คุณคุ้นหน้าคุ้นตาหรือเปล่าที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่ชาตินี้ก็อดีตชาตินะคะ เข้ามา อืม มันเลยทำให้คุณรู้สึกถึงความแบบ เขาเรียกว่าความหลงไหล ความเคมีมันตรงกัน ความแบบคุ้นเคยกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็ยัง คุณก็ยังปิดใจให้กับความ ความ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะ Let's go of control issue นะคะ เป็นในลักษณะของการที่แบบว่า ถ้ามีปัญหาอะไรมีอะไรติดค้างในใจหรือมีอะไรที่คุณยังแบกไว้อยู่ไพ่บอกให้วางลงนะคะเราก็ move on เนาะไม่ต้องไปแบกปัญหาไม่ต้องไปคิดไม่ต้องหาทางออกไม่ต้องไปแบบหาทางแก้ไขเพราะว่าปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วอะ มันมันก็แค่เกิดขึ้น <laughs> มันไม่จำเป็นต้องไปหาคำตอบหรือหรือเราจะต้องแบบทนทู่ซีอยู่กับในในสิ่งที่มันไม่ใช่นะคะอืมเพราะฉะนั้นก็ให้เดินออกมาจากความสัมพันธ์หรือความรู้สึกแย่ๆในอดีต ปลดปล่อยตัวเองนะคะ ใน forgiving and learning นะคะหลายคนเนาะน่าจะได้เลิกลากันไปแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบไปๆกลับๆนะคะไม่พัฒนาสักที มีอะไรที่มันยืดเยื้อมีอะไรที่มันหน่วงถ่วงชีวิตอยู่เนี่ยไพ่บอกว่าให้อภัยนะคะให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อืม มีมีความเป็นไปได้สูงนะสำหรับชาวราศีกันย์คนโสดว่า หลายคนเนี่ยรู้สึกเข็ดขยาดในเรื่องความรักความสัมพันธ์รู้สึกสร้างกำแพงเนี่ยตัวเองค่อนข้างสูงเนี่ยเป็นเพราะว่ายังมีคนเก่าวนๆเวียนๆอยู่เนาะเขาอาจจะแบบเราปล่อยเขาไปแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมาเล่นชักเกยอกันพอเราไม่สนใจเขาเขาก็มาเรียกร้องความสนใจพอเรากลับไปสนใจเขาเขาก็ไม่สนใจเราหรือมันอาจจะมีคนเก่าๆที่ยังวนเวียนในชีวิตคุณอยู่แล้วมันทำให้คุณไม่กล้า move on เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาสามเดือนนี้มันมีโอกาสที่มากๆที่คุณจะเริ่มแบบเอาละเริ่มตัดสินใจอะไรเพื่อตัวเองนะคะอาจจะมีการบล็อกมีการจบมีการเพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเองไปสู่อิสระไปอยู่ในจุดที่ ที่เรามีคุณค่าแล้วก็มีคนที่เห็นคุณค่าเราอะค่ะนะคะ มาต่อที่คนมีคู่นะคะคนมีคู่ Chariot Queen of Cups Six of Wands Two of Swords Nine of Cups ตัวเขาได้สามถ้วย ห้าไม้เท้าห้าไม้เท้าขึ้นมาถึงสองใบ อือฮึ สำหรับคนที่มีคู่คู่กรณีในที่นี้หมายถึงคู่กรณีทุกรูปแบบนะคะคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นแฟนคนคุย คนที่แบบจีบกันคู่มั่นกันแต่งงานกันนะคะ ปูเหมาไปในคนที่มีคู่คู่กรณีทุกรูปแบบเลย สำหรับในช่วงสามเดือนนี้นะความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่นะคะจะเป็นในลักษณะของการที่ว่า มันกำลังอยู่ในช่วงของการที่อะไรก็ตามแต่ที่มันเคยมีปัญหา ก่อนหน้านี้เนี่ย นะคะ มันจะมีการที่เขาเรียกว่าปรับตัวเข้าหากัน มีการเคลียร์กัน มีการที่จะจับมืออดทน แล้วก็ฝ่าฟันกันไปให้ผ่านช่วงเวลานี้นะคะ แล้วมันก็สามเดือนเนี่ยมันก็รู้สึกว่าที่ผ่านมามันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นบททดสอบในชีวิตคู่เนาะ อืม หลายคนทะเลาะกันตลอดเวลา มีเรื่องหยุมหยิม มีเรื่องที่ให้ต้องปรับตัวเข้าหากัน บางคนทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้กัน บางคนเป็นในลักษณะของการที่แบบว่า เออ ยังไม่ได้เปิดใจให้กันมากนัก มันก็เลยยังไม่ได้มีการเรียนรู้กัน เพราะฉะนั้นใน ในสามเดือนเนี้ย ปัญหาหยุมหยิมพวกนั้นเนี่ย มันจะหมดไปนะคะ อืม มันจะหมดไป มันจะมีการที่แบบหันหน้าเข้าหากันคุยกันมากขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกถึงการที่แบบว่า เออ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าเราสองคนยังอยากที่จะไปต่ออ่ะ มันก็จะจับมือกันไปต่อได้ แต่ก็จะมีอีกหลายๆคู่เหมือนกันนะคะ ที่แบบว่า เออ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็หันหน้าเข้ามาคุยกัน อย่างหมดเปลือก อย่าง อย่างจริงใจ แล้วก็รู้สึกว่า เออ มันไปไม่ได้ เราก็ลดสถานะมาเป็นพี่น้องกัน เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมดีกว่า แต่ความรู้สึกดีๆ ของพวกคุณทั้งไม่ว่าจะแบบไปกันต่อหรือเลิกลากันเนี่ย มันยังดีอยู่ มันยังเป็นแบบเป็นเพื่อนกัน เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นคู่ชีวิตที่ดี มันก็ยังเป็นความรักที่ ที่เรียกว่าพออกพอใจทั้งสองฝ่ายอะค่ะนะคะ แล้วในความรู้สึกของเขาอะเขาได้สามถ้วยเข้ามาเนาะ แล้วก็ได้สามถ้วยได้ เจ็ดถ้วยเข้ามา รวมกันเป็นสิบถ้วย ได้ไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามา ปูก็มองว่าปัญหาก่อนหน้านี้มันหยุมหยิมนะคะ ก่อนหน้านี้มันหยุมหยิม มันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบว่า เออ ไลฟ์สไตล์ ความคิด ความ เออ เขาเรียกว่า detail ในการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มันก็เลยทำให้พวกคุณสองคนอาจจะมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆ อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา แล้วถามว่าเขารู้สึกยังไง เขาก็รู้สึกว่าเออมันน่าหงุดหงิดแหละ อืม มันน่าหงุดหงิด แต่ว่าด้วยความรักด้วยความที่เขายังมีคุณอยู่ แล้วก็ยังมีความ เออ ยังอยากที่จะปรารถนา ยังอยากที่จะรู้จัก ยังอยากที่จะแบบมีคุณอยู่ในชีวิตอยู่เนี่ย ก็ทำให้เขาได้เกิดการเรียนรู้ หลายคนคู่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้นะคะ เพราะว่าได้ King King of Wands ขึ้นมาถึงสองถ้วยนะคะ ได้ King of Wands ขึ้นมาถึงสองถ้วยเนี่ย เขาก็อาจจะเป็นคนธาตุไฟ เขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่า เอ้ย มองว่าความรักครั้งนี้มันก็น่าจะไปต่อ แล้วเขาก็ยังอยากที่จะไฟท์เพื่อความรักนะคะ ยังมีความปรารถนา ยิ่งได้ประกบกันกับแบบ High Priestess เข้ามาอย่างเงี้ย ยังมีความหลงใหลในตัวคุณค่อนข้างเยอะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ อาจจะอายุเยอะกว่าคุณ มันก็เลยทำให้การแสดงออกบางสิ่งบางอย่างของเขาเนี่ยไม่ชัดเจนหรือไม่แบบไม่เยอะเท่าที่คุณคาดหวัง แต่ว่าในใจของเขาอะเขาคิดไปเยอะนะ เขาคิดเยอะ เขาจินตนาการ เขาฝัน เขาแบบอยากที่จะมีแบบนู่นนี่นั่นกับคุณไปยาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่มันยังขัดแย้งในในความรู้สึกของเขาอยู่ ปูคิดว่าได้ไพ่ห้า ห้าไม้เท้าขึ้นมาถึงสองใบเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของงานที่มันยุ่งวุ่นวายจนทำให้ไม่มีเวลาหาหา ให้กัน เออ มันก็อาจจะเป็นเรื่องของอย่างที่ปูบอกว่าเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ความคิดที่มันแบบหยุมหยิมที่ทำให้แบบรู้สึกหงุดหงิดได้ ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะให้อภัยเรียนรู้ที่จะใจเย็น หรือเรียนรู้ที่จะแบบเข้ามาคุยกันปรับตัวเข้าหากันเนี่ย มันก็ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็ยังไปต่อได้นะ อืม เพราะว่าแต่ถามว่ายากไหม ยากนะคะ ระวังในเรื่องของคำพูดฝั่งเราด้วยเนาะ เพราะว่าต่อให้เขาเป็นคนที่แบบว่าเอ้ยรักเราหลงเรายังไง แต่ว่าบางครั้งในเรื่องของคำพูดเรื่องของการสื่อสาร ถ้ามันไม่ชัดเจนหรือมันพูดจาตรงหรือแรงขวานผ่าซากเข้าไปยังไงเนี่ย คนฟังเขาก็รู้สึกได้นะคะ อยากให้ระวังในเรื่องของคำพูดนะ ชาวราศีกันย์ นะคะ ได้ Let your friend help you reconciliation นะคะ แล้วก็ true love เป็นไพ่ที่น่ารักมากๆเลยอะ อืม นะคะ ไพ่บอกว่าเอาล่ะในเรื่องของการสื่อสารหรือเรื่องของการมีปัญหาเนี่ยที่ทำให้ไม่เข้าใจกันเนี่ย ก็ลองปรึกษาเพื่อนดูนะคะ เพราะอย่างบางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวหรอกใช่ไหม เราก็ไม่รู้ตัวว่าเราพูดอะไรออกไปหรือเราแสดงกิริยาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกแย่ออกไปเนี่ย ก็ลองแบบ ลองปรับตัว ปูคิดว่าลองลองปรึกษาเพื่อนดูก่อน อืม ได้ let your friend help you นี่ก็คือแบบว่า เออ ลองปรึกษาเพื่อนก่อน แล้วลองเอาคำปรึกษานั้นมาปรับแต่ว่าที่แน่ๆอ่ะ <laughs> น่าจะลองคุยกับเขาดูก่อนดีกว่า เปิดอกเปิดใจคุยกันเนาะ อืม น่าจะได้แบบคำตอบที่มันตรง หรือว่าถ้าเรารู้สึกเรามีทิฐิ เราไม่อยากที่จะแบบไปถามเขา อะไรก็ได้ ก็ลองปรึกษาเพื่อนดูค่ะ นะคะ ได้ True Love เข้ามากับ Reconciliation พวกคุณสองคนอ่ะ เป็นเนื้อคู่กันนะ <laughs> นะคะ เป็นเนื้อคู่กัน เป็นความรักที่ดี แล้วก็เป็นอาจจะเกี่ยวพันกันมาก่อน ตั้งแต่ชาติปางไหนก็ไม่รู้นะคะ แล้วทำให้กลับมาเจอกัน มันเลยมีความผูกพันกัน แล้วก็ตัดกันไม่ขาดได้ง่ายๆนะคะ หลายคนเคยห่างกันไปแล้ว แล้วก็กลับมา แล้วก็กลับมาครั้งนี้ก็จะมีความรู้สึกว่า เอ้ย เราสองคนก็ยังรักกันอยู่ ก็ยังอยากปรารถนา ยังอยากที่จะมีกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับคนมีคู่ชาวราศีกันย์ สิ่งหนึ่งที่ปูอยากจะเตือนมากๆเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจ กับสองในเรื่องของการสื่อสารนะคะ กับสามในเรื่องของ บางสิ่งบางอย่าง เรื่องของอารมณ์ที่บางครั้งเราอาจจะคำพูด เรื่อง เอ่อ การแสดงออกบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะทำให้คู่ของเรารู้สึกน้อยใจหรือหงุดหงิดได้นะคะ แต่ว่าเราอาจจะทำไปไม่รู้ตัวหรอก เพราะว่าในพื้นฐานดวงอ่ะ คุณเองก็ยังรักเขาอยู่อืม คุณเองก็ยังรักกันเขาอยู่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีแบบความหัวดื้อหัวรั้นทิฐิ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างอะที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะเปิด เปิดความรู้สึกเปิดเผยตัวตนของเราให้ให้กับเขาได้ เพราะฉะนั้นลองปรับอะไรพวกนี้ดูอะค่ะ แล้วความรักของพวกคุณสองคนก็ยังไปต่อ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ยังเห็นคุณเป็นคนสำคัญ แล้วก็ยังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยู่นะคะ และตัวคุณเองคุณก็รักเขาไม่ใช่ไม่รักนะคะ คุณก็ยังอยากจะจะไปต่อกับเขายาวๆ เพราะว่าหลายคนก็คือคบกันมานานมาก อดทนกันมานานมานานมากๆแล้วอะเพราะฉะนั้นถ้าจะมาปล่อยมือกันกับเรื่องแค่นี้มันก็คงแบบง่ายไปนะคะ อืม ก็สำหรับคนมีคู่ชาวราศีกันก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ